จังหวัดราชบุรีแถลงข่าวการจัดงานปั่นทางไกลตามรอยอารยธรรมทวารวดี เมื่อเวลา 9:30 น.นายอังกูร ศิลาเทวกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ได้มาเป็นประธานแถลงข่าวปั่นจักรยานพร้อมด้วยนายชูชีพ พงษ์ชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี นายศศิน ดิชวนนท์ ผู้ช่วยท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี และนายสมจินต์ ชาญกระบี่ ผู้จัดการสำนักงานพื้นที่พิเศษ 7 อพท.7 แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนได้ร่วมงานแถลงข่าวการปั่นจักรยานปั่นทางไกลตามรอยอารยธรรมทวารวดี ภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ และอารยธรรมทวารวดี ณ กาดวิถีชุมชนคูบัว ตำบลคูบัว อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ซึ่งมีนายประยงพิมพ์เพาะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคูบัว นายชัยยนต์ รุจารี รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคูบัว นางสาวสุรีรัตน์ จันแพง เลขานุการองค์การบริหารส่วนตำบลคูบัว พร้อมกำนันผู้ใหญ่บ้าน แม่บ้านอสม.และชาวตำบลคูบัวเข้าร่วมกิจกรรมภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 วัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม เพื่อให้เกิดการบูรณาการการท่องเที่ยวให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาการอย่างยั่งยืน และเกิดการกระจายรายได้ให้แก่ชุมชนและผู้ประกอบการท่องเที่ยว โดยกิจกรรมการปั่นจักรยานทั้ง 3 เส้นทางนั้น จะมีศิลปินนักปั่นที่มีชื่อเสียงเข้าร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานได้แก่ คุณมนัสวิน นันทเสน หรือติ๊กจิโร่ คุณอรุณภา พานิจจรูน หวานหวาน นางฟ้าวสายปั่น และคุณจิรศักดิ์ ปานพุ่มแมว เข้าร่วมกิจกรรม โดยจะเริ่มปั่นจักรยานที่จังหวัดราชบุรีไปสุพรรณในวันที่ 12 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2565 ระยะทาง 103 กิโลเมตร จากกาญจนบุรีและราชบุรีในวันที่ 19 ถึง 20 กุมภาพันธ์ 2565 ด้วยระยะทาง 92 กิโลเมตร และจากสุพรรณไปจังหวัดกาญจนบุรีในวันที่ 26 ถึง 27 กุมภาพันธ์ 2565 ระยะทาง 72 กิโลเมตร จนเสร็จสิ้นกิจกรรมการปั่นทางไกลตามรอยอารยธรรมทวารวดี Hot Line News ข่าวราชบุรี รายงาน
ก็มีโอกาสได้ทำงานร่วมกันกับคุณวดีมาโดยเสมอนะคะ ในกิจกรรมในหลายอย่างที่สามารถผลักดันแหล่งท่องเที่ยว เชิงอัตลักษณ์ เชิงวิถี เรามีการประสานงานกันมาโดยตลอดของท่านรองผู้บริหาร พี่สื่อมวลชนนะคะ หัวหน้าส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นท่าน เราขาดใครไม่ได้เลยค่ะ ในที่นี้เป็นฟันเฟืองที่สำคัญทุกคนดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่วันนี้น้องบ้านเฮาชาวคูบัวนะคะ ขึ้นมาเป็นเส้นทางแหล่งอารยธรรมทวารวดี
เรียนท่านสส กุลวลีนพอมรบดี ท่านชูชีพ พงษ์ชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านผู้ช่วยผอ.การท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี ท่านดร.สุจินต์ ชาญกระบี่ ผู้จัดการอปท.เขต 7การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ แล้วก็เรียนรู้อารยธรรมโบราณด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถที่จะตอบโจทย์ในยุคสมัยปัจจุบันได้เป็นอย่างดีนะครับ ที่ทุก คนมุ่งที่จะ ท่องเที่ยว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเพื่อสุขภาพเพื่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
เองค่ะ คึกคักและสนุกสนานค่ะผู้หันมาเอาดีกุมภาพันธ์นี้นะคะ ได้ถ่ายรูปร่วมกันกรองโควิด -19 แล้วนะคะค่ะให้กับผู้ที่ร่วมกิจกรรมนะคะท่านจะรับไป1เหรียญนะคะแล้วก็